สวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้ลุงแม็กมาเที่ยวตลาดเซฟวันครับ มาชมบรรยากาศ ค้าขายของแม่ค้าที่ตลาดเซฟวัน จังหวัดนครราชสีมานะครับ ผู้คนมากมายนะครับ อาหารการกินเยอะแยะครับ ลุงแม็กไม่ได้เข้าไปถ่ายคลิปนะครับตลาดให้ดูนะครับ เพราะว่าคนเยอะมาก ได้ชมบรรยากาศนะครับ มี อาหารมากมาย แล้วก็มีที่ นั่งรับประทานอาหารนะครับ ไปผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาเที่ยวได้นะครับ ตลาดเซฟวัน จังหวัดนครราชสีมานะครับ โซนด้านนู้นก็จะเป็นร้านขายอาหาร นะครับ ก็ลองเข้ามาชมลองเข้ามาเดินตลาดดูนะครับ มีอาหารมากมายให้เลือก ให้รับประทาน สะอาดสะอ้านครับ นักเดินพาเดินเที่ยวตลาดครับ ผู้คนมากมายนะครับ เที่ยวตลาดเซฟวันจังหวัดนครราชสีมา ครับ ก็มีร้านค้าร้านขายผลไม้นะครับ ร้านขายน้ำปั่นนะครับ อาหารเยอะแยะมากมายครับ ตลาดเซฟวันจังหวัดนครราชสีมาครับ
ปานิปุริขนมอินเดีย
สำหรับคลิปนี้ลุงแม็กก็จะขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตาม ขอบคุณมากมายสำหรับการรับชม ขอขอบคุณและสวัสดีครับ